ความคืบหน้ากรณีคดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงเอนามสมมุติที่หายตัวออกจากบ้านและพบเป็นศพไม่ห่างจากบ้านพักในพื้นที่อำเภอตันหยงจังหวัดนราธิวาส โดยที่เกิดเหตุพบว่ากางเกงและแพมเพิร์สของเด็กหญิงเอถูกถอดออก จากนั้นมีการสอบสวนพยานแวดล้อมต่างๆ ก่อนที่ตำรวจจะออกหมายจับนายมายากรียา หล่อตันหยง อายุ สี่สิบหก ปี ในข้อหาความผิดฐานพรากเด็ก อายุยังไม่เกิน สิบห้า ปีไปจากบิดามารดา ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลไปเพื่อการอนาจาร ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ซ่อนเร้น ย้าย หรือทำลายศพ หรือชิ้นส่วนศพเพื่อปิดบังการเกิด การตาย หรือเหตุแห่งการตาย ล่าสุดที่สมาคมพนักงานสอบสวนสโมสรตำรวจ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แถลงข่าวปิดคดี ทั้งนี้คดีดังกล่าวถือเป็นคดีสะเทือนขวัญ และได้รับความสนใจจากทั้งสังคมและสื่อมวลชน ทั้งนี้จากการตรวจสอบทางนิติเวชของโรงพยาบาลสิริรัตนารักษ์ โดยผลการชันสูตรพลิกศพเด็กหญิงเอพบว่า มีบาดแผลฉีกขาดบริเวณช่องคลอด สาเหตุการตายเกิดจากระบบหายใจไหลเวียนโลหิตล้มเหลว คาดว่าเกิดจากการจมน้ำ โดยข้อมูลจากการสืบสวนพบว่าจากกล้องวงจรปิดบริเวณรอบๆที่เกิดเหตุพบว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุผู้ตายถูกลักพาตัวไปนั้นปรากฏชายไม่ทราบชื่อสวมเสื้อสีขาวอุ้มเอาตัวผู้ตายไป เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจึงได้เข้าไปทำการสอบถามบุคคลซึ่งอาศัยอยู่ภายในบริเวณบ้านที่เกิดเหตุซึ่งมีจำนวนบ้าน ยี่สิบสี่ หลัง จำนวน เก้าสิบหก คน ทำให้สามารถคัดแยกผู้ต้องสงสัยได้จำนวน หก คน จึงได้ทำการเชิญตัวผู้ต้องสงสัยมาทำการซักถาม และทำการตรวจยึดเครื่องแต่งกายที่สวมใส่ทั้งหมด ซึ่งผู้ต้องสงสัยทั้ง ห้า คนสามารถยืนยันสถานที่อยู่ขณะเกิดเหตุให้กับทางเจ้าหน้าที่ได้ แต่มีเพียงนายมยากรีเพียงคนเดียวที่ไม่สามารถยืนยันสถานที่อยู่ในขณะเกิดเหตุได้ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้เก็บตัวอย่างสารพันธุกรรมของชายวัยกลางคนทุกคนที่ช่วงเวลาเกิดเหตุอาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว ยี่สิบสี่ คน เพื่อใช้ในการตรวจเปรียบเทียบสารพันธุกรรมที่พบจากศพผู้เสียชีวิต จากการรวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำพยานแวดล้อมจำนวน สามสิบแปด ปาก ประกอบกับผลการตรวจสอบสารพันธุกรรมจากเส้นผมเส้นขนและคราบอสุจิที่พบจากตัวเด็กหญิงเอ ผู้เสียชีวิต เปรียบเทียบกับนายมายากริยา ผู้ต้องสงสัยพบว่าตรงกันทั้งหมด และตรวจคราบโคลนดิน ซึ่งพบว่ามีติดอยู่ที่ขากางเกงของนายมายากริยา จากการตรวจสอบพบว่าเป็นดินจากบริเวณที่เกิดเหตุจริง จึงทำให้พนักงานสอบสวนเชื่อว่านายมายากริยาเป็นผู้ก่อเหตุ และจึงนำไปสู่การขออนุมัติหมายจับจากศาลนราธิวาส